สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยเข้าสู่channel ของออมศักรินนะครับสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว Phoenix Awaken กันนะครับผมแต่ว่าผมต้องอธิบายงี้ว่า Phoenix Awaken เนี่ยคุณจำเป็นจะต้อง Awaken ทั้งหมด หก ครั้งนะครับโดยเราจะเริ่มจากสกิล Z ก่อน แล้วตามด้วยสกิล F นะครับแล้วก็ตามด้วยสกิล X สกิล C นะกดคลิกซ้ายครับและก็กดสกิล V ครับทั้งหมด หก ครั้งนะโดยลำดับการที่ใช้เงิน fragment เนี่ยจะมีดังนี้นะครับ หนึ่งพัน fragment สามพัน fragment สี่พัน fragment ห้าพัน fragment สองพัน fragment และ หกพัน fragment นะครับก็คือคุณจำเป็นจะต้องเสียเงินทั้งหมดเนี่ยแหละครับ หนึ่งพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน สองพัน หกพัน ซึ่งรวมกันแล้วทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน fragment นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวสกิล Z ก่อนนะครับ Cremation Cannon นะครับผมสกิล Z นะครับเมื่อเราใช้ไปเนี่ยมันจะเกิดเป็นร่างนี้ขึ้นมานะครับกดใช้ไปฟึบนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวสกิล Z นั่นเองแต่แป๊บหนึ่งนะผมลืมอะไรผมลืมเอาอะไรออกโอเคเอาใหม่นะครับสกิล Z นะครับผม Cremation Cannon นะครับปึ๊บปุ๊บอ่านี่นะครับผมเป็นสกิลอย่างนี้แล้วก็ติดสถานะ burn ไฟด้วยนะครับเห็นปะติดสถานะ burn ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็สกิล X นะครับผมนะ Blue Flame นะครับผมเมื่อเราใช้เนี่ยจะเป็นการ heal นั่นเองนะซึ่งเดินได้ด้วยนะและถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อะไรเราเห็นปะมันจะทำ damage กับคนที่ไม่ได้อะไรเราด้วยแล้วก็ผลักออกจากวงนั่นเองนะครับผมนะอ่าแล้วก็สกิลต่อไปเนี่ยสกิล C นะครับผมนะ Flame Exodus ครับ ซึ่ง Flame Exodus เนี่ยจะเป็นการ dash แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ Flame Exodus โอเคสกิล C นะผม Flame Exodus นะครับปึ๊บนี่นะครับ ฟึบ นี่นี่ก็คือสกิล C นะผม Flame Exodus แล้วก็สกิล F นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวสกิล F ก่อนนั่นก็คือสกิลตัว Swift Flight นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกิลบินนะซึ่งระหว่างตอนที่พวกคุณเนี่ยกำลังทำสกิล F เนี่ยคุณจะสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะครับผมแล้วคลิกซ้ายจะมีตัวการ dash ด้วยนะเห็นป่ะจะมีการอ่าเหมือนเป็นการโจมตีด้วยนะเห็นป่ะนี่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 เห็นป่ะแล้วก็ทำ damage ค่อนข้างจะแรงใช้ได้เลยนะครับผมโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มใช้ตัวสกิล V นั่นเองนั่นก็คือ Full Body นะครับเริ่มได้เลยปึ๊บ นี่ และนี่ก็จะเป็นตัว Full Body ของ Phoenix Awaken นั่นเองนะครับและ Full Body เนี่ยก็มีตัวสกิลคลิกเหมือนกันนะครับผมนี่เลย นี่นี่ก็เป็นคล้ายๆกันนะสำหรับตัวสกิลคลิกเนี่ยแต่ว่าวงมันจะใหญ่กว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยสกิล Z นะครับผม นี่จะเป็นการทำแล้วแยกไปสามทางนั่นเองนะครับผมเห็นไหมแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับแล้วก็สกิล X ครับผม Blue Flame ก็เหมือนเดิมครับเป็นการ heal นั่นแหละแต่ว่าวงจะใหญ่ขึ้นและกว้างขึ้นนะครับผมเห็นปะเออวงมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ ระดับต่อไปนะครับผม Flame Exodus นะครับ C ปรับเข้าให้ นี่นี่นี่ก็คือ skill C นะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ skill F ก็ประมาณนี้ครับ อ่าแล้วเป็นการบินเข้าไปฟันอย่างนั้นนะครับผมก็นี่จะเป็นทั้งหมดของตัว Phoenix Awaken นะครับผมส่วนวิธีการที่เราจะ Awaken เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวิธีการ Awaken เนี่ยเราจะไปจะต้องทำอย่างนี้นะครับผมโดยการที่เรามาที่เกาะนี้นะครับผมนี่นี่เป็นเกาะใหม่นะแล้วก็เราทำการเนี่ยบินมานะครับผมแล้วก็เห็นตรงนี้นะครับให้เราสังเกตตรงไอ้บ้านตรงนี้นะครับผมนี่นี่นี่จะเป็นรูปร่างหน้าตาอะไรประมาณนี้นะครับให้เราบินข้ามมันมานะครับผมบินข้ามมันมาจะเจอกับตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมนี่นี่เป็นตัว Six Scientist นะครับให้เราทำการคุยนะครับผมโดยบทสนทนามันจะมีประมาณนี้นะ ผมจะขึ้นรูปให้ละกันเพราะว่าตอนนี้ผมไม่สามารถคุยได้เพราะว่าเลเวลผมมันไม่ถึงนะแล้วพอหลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการคุยกันให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ตัวชิปมานะครับผมแล้วก็สามารถไปเล่นตัวดันได้ตรงที่เราลงดันปกติเลยนะครับโดยให้เราเลือกโหมดเป็น Advanced นะครับถึงจะสามารถเล่นได้นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะก็สำหรับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อด้วยละกันเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมทำการอัปโหลดนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ I have ซี พี ยู ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ